ีสี่เก้าเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยพับเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลสีดีราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวาพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะให้พี่น้องๆมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิฟค,คิดจะกล้าตัวตายด้วยนะ ผูกกอตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นยังใส่ยังคิดอยู่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเตทีทให้ผมไปทานจากน้ําหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็ทําเตรียมโรงยยร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตายแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้น จากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยดีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแนละ้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี4ี่สี่เตัวนี้ก็5้าแปดตามไม่ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ะยับพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมขออาุาตป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศาลครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราใกล้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้